เอานะครับมาแปลงน้องโอม อ่าชุดสอง นะครับรอบสองบ้านหนูเหน่งเห็ดเผิ่งไทบ้านครับโอ้ยเบิ่งดอกนี่พี่น้องเห็นบ่ น่านเบิ่งสนูครับความงามของสนูนะครับ เป็นยังไงครับพ่นนะเอ้ยสนูเขียวใหญ่พี่น้องที่ได้ไปบ่ต้องตกใจว่าต้นสิว่างามสิว่าใหญ่เด้อ เออย่านตัด
แต่ว่ามันใหญ่
เออมันใหญ่โพดโอ้ยมันใหญ่โพดเอาพันธุ์ใหม่เนี่ยล่ะสิว่าเด้
โอ้มีเด้อพันเสีย
เออพันธุ์เตี้ยบ่เอาให้ครับบ่มี อ่าเดี๋ยวต่อไปเป็นการเก็บเห็ด ตับเต่าสวนน้องโอมพอดีย่ายอ้วเล่า อย่างหลานน้องพอดน้องพอดแล้วมีหลานหน่อยแต่พี่น้อง ตาฮักตาฮัก
ไปก็มาชวนน้องพอด
เออต่อไปสวนน้องพอดก็กำลังขึ้น
ข้าตัวนี้
อืมเบิ่งสนุเนี่ย
ข้างนี้บ่ค่อยมี
ครับบ่เป็นหยังเดี๋ยวอีกจังหน่อยก็ขึ้นน้ำก้นกันนี่ละ
เพราะว่ามันหดน้ำคนละเที่ย
อ๋อ ไม่ใช่ปัญหาครับ มันบ่ทันได้ถึกแดดแต่ยังสิตัวนี้
มันหนาปวด
อ่า แล้วเงานี่นะมันเห็ดอัน เห็ดหูหนู
เห็ดอันนี้มันเกิด
เอ้ยอันนี้เห็ดน้ำครับบ่เป็นหยัง
เห็ดอันนี้เกิด
เห็ด
เห็ดเผือกเกิดเป็นกลุ่มเลย
เออเห็ดเห็ดอันนี้มันมาคู่กันกับนี่เลยมันเป็นอีหยังบ่ผมก็ยังบ่เข้าใจอยู่ นะครับ <coughs> อ๋ออันนี้บ่ค่อยปานใดเนาะ บ่เป็นหยัง
มันเป็นเหี้ยวเห็ดสองตอนช่วงนั้นที่เขาว่าเห็ดสองล็อก
กะว่าให้เก็บช่อล็อกนี่แหละก็เก็บล็อกนี่ต่อแล้วก็ไปเก็บล็อกนั่นต่อมันบ่ <coughs>
ก็ล็อกก็ได้เดี๋ยวเอาตรงนี้มัน
ฮะ บ่มีติ ย่างเบิ่งอีกก็ได้ดอกบ่เป็นหยังกันบ่มีเฮา ทางชมนกชมไม้ไป เอามาได้เบิด <coughs> โอ้ยอ่อนซ่อนสนุงพี่น้อง
งามเนี่ย
งามคักโปด ซ่อนซ่อน ให้พี่น้อง เรื่องดินนะครับมาบอกเรื่องดินบางพี่น้องมันดินอยู่นี่กับว่ามันดินดีปานใดเด้อครับนี่ เบิ่งเอาโลดมันเป็นดินที่ผ่านการ
ตาบ่มีก็มีเนี่ย
เฮ็ดเฮ็ดเกษตรมานี่นั่นเห็นบ่น่ะ
มีก็ขึ้นหลัก
นั่นเห็นบ่นั่นนั่นนั่น เห็นบ่ครับเอิ้นเบิ่งดอกบัดนี้โอ้ยพี่น้องผมเห็นแล้วมานี่
ว่ามี
อย่าจื้อบัดนี้
ลอยมี
เอ้ยเบิ่งดอกเบิ่งดอกครับเบิ่งดอกเบิ่งดอกพุ่นน่ะ อื้อเฮ้ยฟังดอก อื้อ เอานี่ของเขา
เริ่มจะขึ้นมาแล้วมู
นะดูดูดูเชื้อนี่ครับนี่นะเชื้อเห็ดนะครับนี่ พี่น้องเห็นบ่ อันสีน้ำตาลสิครับนี่นี่นี่คือเชื้อเห็ดนะครับเราไม่ต้องกลัวเด็ดเห็ดขึ้นไม่ต้องไปกลัวว่าเอาหากขึ้นน้ำเชื้อไปพร้อม มันก็อยู่หม่องเก่ามันนั่นแหละ นะครับ
เดี๋ยวนี้ก็อยู่หัน
เออหาลังต้นนี่เชื้อเห็ดอ้อมมุดลงโคงหมดแล้ว มันหลายหลาย นะครับ
เห็นว่าตายพร้อม
นั่นเห็นบ่เนี่ยเริ่มเลี้ยงลงแล้ว หาหนักว่าท่านไหนนี่บันไดได้นี่
เริ่มใบเหลียงเลยนี่
เออบ่ไหวดิเดี๋ยวนี้ นี่พี่น้องเห็นบ่ครับนี่ดอกนึง
สู่ไว้ว่า
อืมพวกน่ะ เดินเต็มฮะโอ้ยนี่
มันมันลอยขึ้นเลยว่าเลาะอยู่หมด
เอาธรรมดา ว่านะมีแต่ดอกงามตรงๆดอกตรงๆ
เดี๋ยวทั้งห้างสิมันยัง
เนี่ยธรรมดาแม่นครับ ดอกตรงตรง อ่านี่ละเนี่ย เห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้วนี่ดอกนึง นี่เห็นไหมครับ เบิ่งไปทั้งสองข้างอันนี้เลยอีกดอกนึงอีกดอกนึง แม่ไม่บ่แม่นอีกดอกนึงอีกสองมันตัวนี้ไหม เห็นไหมครับ ขึ้นมาแซงกันเลยอยากขึ้นก็ขึ้นมา เนี่ย ยัง สวยงามโอ้ตายตายตายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวพี่น้องอย่าไล่ตานะครับเด้อผมหอบเห็ดเดียวกัน อย่าบักนี่เฮ็ดเอาอีกแล้วไล่ตายอีกแล้ว อ้าวนี่ครับ เป็นไงครับโอ้ยดอกงามสุดยอดเลย <coughs> ดอกสวย นั่นได้ตื้มกันต้น กองลองห้องได้ยังกองมา ได้เลย ห้องนี้เอาไปขอไปนี่ ออกมาหันว่ามันติฮะ
ไอ้คนนี้
ติ โอเค <coughs> ย่างต่อครับ
เบิ่งว่านี่มันปลารุ่น
อ๋อ หดน้ำขึ้นรุ่นให้มันขึ้นรุ่นว่าเสียเป็นสองพักครับ
มันลอยออกอยู่
นี่เห็นอยู่ ดูถูกเขาบ่ได้เด้ เขามีเสียแล้วเนาะ ล่องแล้ว เสียยายกล้องจะเอาไปวันที่เท่าไรก่อนอันว่าหาชุดนะพักวันเสาร์อาทิตย์ได้บ่
ไหนก็ได้
เอาเสาร์อาทิตย์ พี่น้องทั้งตลาดดิมันยังได้
สั่ง
อืม ได้ได้ได้
ให้ตัวสิดอก
เอ้ยบ่มีปัญหา ขายไปโลกมันเฮ็ดเอาอีหลีย่านแต่มันเฮ็ดเล่นนี่ล่ะไผก็ได้ <coughs> มันบ่ได้ใจวะ
ตั้งใจแล้วก็บ่ได้
อืม
ขนาดปลูกต้นโน้นแล้วก็เฮาท่านเด็ดว่าไฟ
เออบ่ทันได้เฮ็ดหยังอยู่แม่นบ่เฮาจนว่าได้ขายนับเที่ยก็บ่ได้หรอ
แม่นี่เสียดายเสีย
โอ้ยเสียดายเสื้อครับนี่ล่ะครับพี่น้องพ่อใหญ่ก้องเราเว้าถูกเด้ คันพี่น้องเอาไปแล้วบ่พากันเอาไปเฮ็ด เอาเสื้อไปเก็บไว้มันก็สิซ้ำเก็บไว้ล่ะครับ อืม
ใจเฮ็ดเลย
เฮ็ดหยังเฮ็ดเอามันคักๆตัว นี่นะครับเห็นบ่ดอกเห็ดนี่ ผมเห็นอยู่ได้ดอกเห็ดนี่เนี่ย นะครับส่วนงาม ตั้งใจเอาอีหลีนะครับเด้อผู้เอาเสื้อไปเฮ็ดเอาอีหลีเฮ็ดให้มันคัก บ่ต้องย่าน ฟาดลงไปโลด ครับโอ้เอาแล้วร่องนี่ว่ามันบ่ทันได้เข้าที่กล่องคือมีเห็ดอยู่บัดนี่ โอ้ นี่เกิดอยู่น้ำแป๊บนี่เห็นบ่พี่น้อง เกิดอยู่น้ำแป๊บ เนี่ย โอ้ยจังนี้จังนี้นะ โอ้ยอ่าเห็นบ่ครับนี่ได้แล้ว เป็นไดดอกเห็ดสมบูรณ์แบบโพดแล้ว อันนี้ท่านได้มีแล้ว ได้ละ เทเซละขิงเฮา
<laughs> ว่าเนื้อยังยังลอยมี
หมดแล้วครับหมดแล้ว
ยังว่าลืม
ย่างสวย โอ้ย
สุดท้ายแล้ว
ไปย่างสุดท้ายและท้ายสุดครับ แล้ว
นี่รถ
<coughs> มาได้เลย นี่ฮะแปลงสุดท้ายและท้ายสุดครับเบิ้ง ความสมบูรณ์ของ พันธุ์สโหนความสมบูรณ์ของดินความสมบูรณ์ของเชื้อและความสมบูรณ์ของจิตวิญญาณมนุษย์ครับเบิ้งเอาโลดพี่น้อง นี่แหละผู้ใดกันผู้ใดตั้งต่อ เฮ็ดหยังว่าสั่นลองมาโลดครับมันบ่ได้ผลให้เหยียบครับ อืม
ตั้งใจเฮ็ดตัว
อืมตั้งใจเฮ็ดค่อยๆเฮ็ด ไป เออฟังคำแนะนำไปเรื่อยๆคันสงสัยหยังก็โทรมานะครับตามเบอร์โทร หลายๆเบอร์โทรบ่จำเป็นต้องโทรหาผมผู้เดียวดิ โทรหาไอ้แองแม่โอมก็ได้หาพ่อใหญ่ก้องก็ได้เบอร์โทรผมก็ถิ่มไว้ในเพจให้เบิด อ่าโทรปรึกษากันเบิ่งเป็นไดแปลงใหญ่ก้องหื้อออกดีแท้ครับจังซี่ก็ได้เด้อบ่แม่นโทรหาแต่ผมก็ได้เด้ บางแปลงสภาพบางแปลงมันก็บ่คือกันครับอืม ศึกษาค่อยๆศึกษาเฮ็ดเล่นไป บัดนี้บัดเจ้าของโอเคแล้วละความรู้พอแล้ว นำเลย นะครับจัดเลย นะครับนี่ดอกหนึ่ง จัดเลยทำเลยเอาจริงๆเนี่ยบาดนี้ เฮ็ดให้คนได้ซาไปเลย หลายๆท่านที่เอาไปก็เฮ็ดออกแล้วก็ส่งข่าวนะครับเด้อมีหลายคนที่ผมโพสต์ลงใหม่ๆ เอาเชื่อไปแล้วก็ส่งข่าวกันเอานี่ครับดอกสุดท้าย <coughs> นะ เอ้ยโอเคครับเอา คลิปนี้ฝากไว้อีกแค่นี้นะครับ บ้านนู่นเองเห็ดเพิงที่บ้านนะครับเดี๋ยวจะมาบอกมาจากใหม่อันนี้
แกงนี่เพิ่นสิลงไหมบ่
อ่าอันนี้อันนี้จะเป็นแปลงน้องพอดน้อยๆเนี่ย บ่หน่อยดิใหญ่เตือบผมนี่ นะครับ <coughs> เฮ็ดเป็นแปลงน้องพอด
กำลังเพาะอยู่
กำลังเพาะเบี้ยสนูอยู่ นะครับ
เพาะไม่เพาะ
อืมสนูขึ้นแล้ว ไม่ต้องห่วงดอกถือฝนน่ะ อีกเจ้าหน่อยจะมาลกเอาอยู่นี่ละไปช่ำอ่ะ เป็นหลายโพดแล้ว นี่ในเบิด เอาโอเคครับคลิปนี้ฝากไว้ที่นี้บ้านนู่นเองเห็ดเพิงเทบ้านสวัสดีครับ โอ้ยงามคักสนูนี่